ครับ สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับ กับสูตรกำลังวันนะครับ แนวทางหวยลาวของวันพฤหัสครับ ที่ยี่สิบเจ็ดครับเดือนแปดปีหกสามนะครับผมใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดนะครับ แอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผมครับมาดูสถิติครับที่ผ่านมานะครับของวันที่ยี่สิบสี่ครับเดือนแปดปีหกสามนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ชุดสามตัวสี่ตัวนะครับสี่ตัวครับชุดที่ แอดจับมาได้ครับชุดสี่ตัวออกครับเจ็ดสองสามศูนย์นะครับ ครับนี่ครับในตารางครับของแอดมีครับมีเจ็ดมีสองครับ มีสามครับใครจับคู่ถูกก็ยินดีด้วยครับผมจนศูนย์แล้วก็หลุดไปครับผมครับแอดจับมีอยู่ในตารางนี้ครับผมนี่ครับเจ็ดสองสองเจ็ดใครจับคู่ถูกก็ยินดีด้วยครับตัวนี้ครับผมครับ ไม่การเสียเวลาครับผมนี่ครับใครจับคู่ถูกครับชุดสามตัวครับใครตัดเล่นตรงนี้ก็ยินดีด้วยครับผมกับ วันที่มันผ่านมานะครับ อย่าลืมนะครับใครเข้ามาชมก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้แอดนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับหนึ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจครับแอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป แอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชม มีเข้ามีหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ชุดสองตัวสามตัวครับมีนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ใครจับคู่ถูกก็ยินดีได้ครับกับที่ผ่านมา แอดขอความแสดงดีใจด้วยนะครับผม ครับ คาดว่าจะมาครับของวันพฤหัสที่เจ็ดนะครับชุดสองตัวสามตัวนะครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ สามตัว ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมหากใครไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้ครับสามตัวสองตัวครับ ชุดเด่นชุดรองครับจับในตารางกันเลยครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางหวยลาวของวันพฤหัสนะครับ ที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดปีหกสามนะครับช่องทางติดต่อครับ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้นะครับผมครับสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ